สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ไฝทอง
โอ้
Channel ที่น่ารักทุกท่านค่ะตอนนี้ยายไฝอยู่กับหลานสาวคนเก่งของพี่นางศิริพรอำไพพงษ์นะคะ
ค่ะ
เป็นหยังคือว่าหลานสาวคนเก่งตั้งแต่กี้สโลแกนของเพิ่นหรือว่าเขาเอิ้นว่าอีหยังก็ล่ะฉายาเพิ่นหลานสาวคนเก่งของพี่นางศิริพรเพราะว่าเพิ่นร้องได้เทิงเพลงสตริงเทิงเพลงนานาชาติเทิงเพลงลูกทุ่งเทิงเต้นเทิงเล่นทุกอย่างทุกแนวในวงพิณแคนแดนอีสานเพิ่นเก่งนะคะพี่น้อง ก็เลยอัน เพิ่นเลยได้ฉายาว่าหลานสาวคนเก่งของพี่นางอีหลาเป็นลูกผู้ใดคือว่าได้เป็นหลานของศิริพร
ค่ะเป็นลูกสาวคนโตของตระกูลของแม่นาง ยายมีลูก11คนค่ะแม่เป็นคนแรก
อ๋อแม่เนี่ยเป็นพี่สาวคนโต
น้านาง แม่นค่ะ
แม่ลำเฮานี่วันเถาะเป็นเอื้อยใหญ่หมู่
แม่ลำค่ะ เป็นเอื้อยใหญ่ค่ะ
อ๋อแล้วแม่ลำมีลูกจักคนค่ะ
เอื้อย มีสองคนค่ะก็เป็นหมอหมดทั้งสอง
เป็นหมอ
<laughs> เป็นหมอลำ
หมอลำ
มีลำพ่วงท้าย
อีกคนหนึ่งไปอยู่ไสคะตอนนี้
ตอนนี้อีกคนหนึ่งตอนนี้ให้อยู่บ้านค่ะแต่ว่าฤดูกาลหน้าฝากไว้ด้วยค่ะหมอลำอลังการโชว์
ว้าวพี่ดอกอ้อจะกลับมาวงการอีกแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ แม่นค่ะให้มา
แต่ว่าก็บ่ได้เราก็บ่ได้ถิ่มไปไสเราก็ไปจอบไปแก๊บเรื่อยๆอยู่แม่นบ่
แม่นค่ะเราไปจอบเรื่อยๆวงไหนจ้างเราก็คือไปค่ะ
แต่ว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยกลับมาแน่นอน
กลับมาแน่นอนค่ะ
หมอลำอลังการโชว์ของบอสนกบอสโนแล้วตุ๊ตู่อยู่วงนี้มาจากปีแล้วค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้ว6ปีค่ะเอื้อยแต่ว่ามันเป็นโควิดเนาะเพิ่นเราก็เลยนับเป็นฤดูกาลที่ห้าค่ะ
ที่หา อ
ก็สิอืยู่ต่อไปจนว่าเพิ่น
ม เพิ่นบ่ให้มา
<laughs> เพิ่นให้พัก <laughs> แบบว่ามาบ่ไหวจนเจ้าของมาบ่ไหวก็สิพยายามรักษากฎที่เพิ่นตั้งไว้ค่ะ
เดี๋ยว ค่ะ
ต่อให้สนิทกันแค่ไหนหรือว่าร่วมงานกันโดนแค่ไหนแต่ว่าถ้าผิดกฎแหน่กฎดู๋ๆแหน่สิมันก็บ่ได้เพราะว่าเราอยู่แบบครอบครัวบ่ได้อยู่แบบเบ่งเก่งแล้วก็ด้วยที่เจ้าของ บ่แม่นคนที่แบบว่าเสียงดีคือจั่งครอบครัวเป็นคนเสียงดีเว้าซี้ก็ได้เนาะเอื้อยไฝเนาะน้าก็เสียงดี
เสียงดีหมด
ค่ะเป็นเจ้าของนี่
แต่ว่าแปลกแต่ว่าหลานไปหยังก็ยังบ่ได้หน้าจักคน
<laughs> เอามาแบบอื่นหลายโพด
หลานแต่ละคนเนี่ยลำเว้าก็เอาแบบตรงๆเนาะบ่ว่าสิเป็น ละอองดาวเนาะยกเว้นไว้แต่ดอกอ้อผู้เดียวตุ๊ดตู
ค่ะพี่อองไอ้นิ้งไอ้รัด
เออ
ลำบ่ได้
ร้องสตริงร้องหยังได้หมดแต่ว่าลำบ่เป็น
ลำบ่เป็น
หลานสาวหลายๆศิริพรเนี่ยต้องได้ไปหานางเอกทางอื่นมาลำเป็นนางเอกให้ตลอดอันนี้คือบ่เคยเว้าออกสื่อทางใดเลยเด้พี่น้องหลานสาวเยอะแยะหลายคนร้องสตริงร้องลูกทุ่งเป็นแดนเซอร์เป็นหางเครื่องได้หมดแต่ว่าบ่มีผู้ใดที่สิมาลำเป็นนางเอกให้หน้าได้จักคน
ค่ะ มันเป็นลำบ่เป็นเลย
มีดอกอ้อผู้เดียวก็ช่วงท้ายๆแล้วเราจังได้ลำเนาะ
อืม แม่นค่ะ
แล้วนะพี่นางศิริพรเนี่ยตุ๊ตู่เอิ้นหน้าแม่นบ่ค่ะ
เอิ้นน้าค่ะ
ทุกมื้อนี้เพิ่นอยู่ไสเพิ่นยังรับงานอยู่บ่
ก็รับงานของบริษัทเรื่อยๆค่ะแล้วก็รับงานส่วนตัวเรื่อยๆแต่ว่าประจำการอีหลีนั่น ก็คืออยู่วัดค่ะ วัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกอย ตำบลดอนกอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานีนะคะ เป็นกายของปู่ศรีสุโธค่ะ จั่งใดก็ฝากแวะเวียนมา ไปสามารถไปเฮ็ดบุญร่วมบุญได้นะคะ ไปขอพรได้ อันนี้เป็นสายมูตามกำลังศรัทธานะคะ แต่เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลค่ะวัดป่าสว่างธรรมนะคะ
ค่ะ ค่ะ บ้านดอนกลอย ตำบลดอนกลอย อำเภอพิบูลรักษ์ จังหวัดอุดรธานี คันไปหันก็สิเจอพี่นางแม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ ประจำการอยู่หั้นล่ะ 9 โมงเป็นต้นไปถึง 4 โมงครึ่ง อยู่หั้นเลย
ค่ะงานการแสดงนี่ก็ยังรับเรื่อยๆเนาะค่ะ
ก็รับเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็มี อั่น ซิงเกิลใหม่ของเพิ่นตั่วกับน้องเต๋า
เอาติมีซิงเกิลเด้อติอ๋อกับเต๋าภูสินทร์กับอีก3คนน่ะเนาะ
แม่นค่ะ แม่น น้องเต๋าน้อง
ของแกรมมี่ใช่ไหมคะ
ของแกรมมี่
มีเต๋ากับผู้ใดอีกผู้หญิงอีกคนหนึ่งแม่นไผ
หนิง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 คำพนางค่ะ
อย่าเห็นโฆษณาแล้ว
น้องหนิงหนิงคำพนางค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นสิมีต่อไปสิมี featuring กับ อะไร เมลอนเมลอนเลยพี่อิหยังจำชื่อบ่ได้ เดี๋ยวรอติดตามก็แล้วกัน
ค่ะฝากพี่น้องติดตามผลงานของพี่นางศิริพรอำไพพงษ์แล้วก็น้องตุ๊ตู่ประกายดาวของเฮานำในเด้อค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวว่างๆช่วงปิดวงจะพาพี่น้องไปเที่ยววัดป่าสว่างธรรมค่ะปีนี้ไปแน่นอนค่ะ